สวัสดีครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาเฉลยในเรื่องของแบบฝึกหัดกระดาษทำการ หรืองบกระดาษทำการ 6 ช่อง อันนี้ก็คือโจทย์นะคะ โจทย์ในเรื่องของงบทดลองเพื่อที่เราจะเอาไปทำในกระดาษทำการนั่นเองนะคะ งบทดลองนี้นะถ้าเราเอาไปทำในกระดาษทำการน่ะ ถ้าเราเอาไปทำในกระดาษทำการนะคะ อันแรกเนี่ยหมวดที่ 1 ก็คือตั้งแต่101เห็นไหม หมวดที่1นะคะที่เป็นตั้งแต่101จนถึง302เนี่ยหมวดที่1 2 3เนี่ย มันจะไปอยู่ใน งบแสดง ฐานะ การเงินนะคะงบแสดงฐานะการเงินแต่หมวดที่4 5นะคะหมวดที่4หมวดที่5เนี่ย จะไปอยู่งบ กำไรขาดทุนนะจะไปอยู่ในงบกำไรขาดทุนนะ พอเราไปทำงบกระดาษทำการ6ช่องเสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปเราจะไปเรียนในเรื่องของงบแสดงฐานะการเงินโดยที่เป็นแบบรายงานนะครับโดยที่เป็นแบบรายงานกับงบกำไรขาดทุนที่เป็นแบบรายงานนั่นเองนะ ถามว่าเท่ากันไหมมันก็มีค่าเท่ากันนะคะแต่ถ้าเราเรียนในเรื่องแบบรายงานแล้วเนี่ยมันจะ โอเคกว่าเพราะมันเป็นรูปแบบที่เวลาแบบบริษัทต้องการในรูปแบบของรายงานในรูปแบบของ ความถูกต้อง ความรวดเร็วและง่ายกว่านะคะแต่งบ กระดาษทำการเนี้ยที่เราทำมันเป็นการร่างคร่าวๆว่าบริษัทเนี่ยจะ มีกำไรหรือขาดทุน หรือมีค่าใช้จ่ายมากกว่า มีรายได้มากกว่าแค่นั้นเองนะคะดังนั้นเราก็ไปดูในเรื่องของวิธีคิดกันเลยดีกว่านะคะ ในเรื่องของวิธีคิดนะคะ วิธีคิดนี้เราจะยก งบทดลองเห็นไหมงบทดลองตรงนี้ อีฝั่งตรงนี้นะคะเนี่ยฝั่งที่เป็นโจทย์เนี่ย นะคะ โจทย์ที่อาจารย์เขียนคำว่าโจทย์เนี่ยมาใส่ใน ช่องกระดาษทำการนะคะช่องกระดาษทำการเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า2ช่องแล้วถูกไหม2ช่องปุ๊บเนี่ย2ช่อง นะคะ2ช่องแล้วก็เพิ่มอีก2ช่องคือกำไรขาดทุนเป็น4ช่องแล้วก็เพิ่มงบแสดงฐานะการเงินอีก2ช่องรวมแล้วเป็นกระดาษทำการกี่ช่อง6ช่องนะคะเป็นกระดาษทำการ6ช่องก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปทำในเรื่องของกระดาษทำการ6ช่องได้เราต้องมีชื่อกิจการก่อนว่าชื่อกิจการอะไรนะคะ งบอะไร งบใส่งบไปคืองบกระดาษทำการกี่ช่อง6ช่องแล้วก็สำหรับอะไรสำหรับสิ้นสุดนะวันที่เท่าไหร่31มกราคม2562แต่ถ้าเป็น31ธันวาเราก็ต้องเขียนว่าสำหรับปีที่สิ้นสุด สำหรับปีที่สิ้นสุดหรือเขียนว่าสำหรับปีสิ้นสุดณวันที่31ธันวานั่นเองนะคะเราก็มาดู เดี๋ยวลบก่อน นะเรามาดูนะคะ มาดูซิว่า เป็นตามความถูกต้องอย่างที่อาจารย์บอกไหมว่าต้อง1เนี่ย1ถึงเท่าไหร่1 2 1ตั้งแต่หมวดที่1ถึงหมวดที่3เราจะเอาไปใส่ในงบ แสดงฐานะการเงินก็คือเอาจากในงบทดลองเนี่ยเอาไปใส่ในแสดงฐานะการเงิน จำนวนเงินอยู่ฝั่งไหนก็ใส่ฝั่งนั้นเท่าเดิมเห็นไหม ใส่ฝั่งนั้นเท่าเดิมเลยนะเห็นไหมแค่ย้ายไปแค่นั้นเองนะย้ายไปเลยเงินสด 139,800 อยู่เดบิตเราก็ไปใส่ในฝั่งเดบิตจนถึงลูกหนี้เลยลูกหนี้อยู่ฝั่งเดบิตเราก็ใส่เดบิตเจ้าหนี้บัญชี ทุนนานาอยู่ฝั่งเครดิตเราก็ไปใส่ในฝั่งเครดิตนั่นเองนะคะผ่อนใช้ส่วนตัวอยู่ฝั่งเดบิตเราก็เอาไปใส่ในฝั่งเดบิตของงบแสดงฐานะการเงินนะ ต่อมามาดูในเรื่องของงบกำไรขาดทุนงบกำไรขาดทุนก็ตั้งแต่หมวดที่4กับหมวดที่5เราก็เอาไปใส่ใน ไหน งบ กำไรขาดทุนเราก็ไปใส่ในงบกำไรขาดทุนนั่นเองนะคะจำนวนเงินอยู่ฝั่งไหนเราก็ใส่ฝั่งเดิมแค่ใส่ฝั่งเดิมเหมือนเดิมแต่แค่ยกรายการไปใส่ในงบกำไรขาดทุนนะหลังจากนั้น นะ หลังจากนั้นเราก็เอาในด้านเดบิต นะคะเรามาดูในเรื่องของงบกำไรขาดทุนกันเลยมาดูในเรื่องของงบกำไรขาดทุนก่อนงบกำไรขาดทุนเนี่ยมีทั้งเดบิตแล้วก็เครดิตเราก็มาดูซิว่ามันเท่ากันไหมถูกไหมเราก็เอาเดบิตบวกกันเลยเดบิตบวกกันทั้งหมด บวกกันแล้วมันได้ 14,200 บาทนะแต่ด้านเครดิตไม่มีใครเราก็ดึงลงมันไปใส่ช่องนี้นะคะถามว่าสองช่องนี้เท่ากันยังมันยังไม่เท่ากันถ้ามันยังไม่เท่ากันเราต้องเอาช่องสองช่องนี้มาทำอะไรกัน มาลบกันนะคะมาลบกันและเอาจำนวนเงินเนี่ยไปใส่ในช่องที่ มีค่าน้อยกว่าเพื่อที่จะให้สองฝั่งมันทำไมเท่ากันนั่นเองนะคะสองฝั่งมันเท่ากันนั่นเองนะคะ ส่วนงบแสดงฐานะการเงินมีทั้งเดบิตแล้วก็เครดิตเราก็บวกกันเหมือนเดิมเลย บวกกันให้หมดเลยนะคะ บวกกันเลยนะ บวกกันทั้งหมดเลย มันก็จะอยู่ที่จำนวนเงิน 198,000 199,800 บาท ขอโทษนะฮะอ่านผิด 199,800 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านเครดิตมีด้วยกัน 2 ตัวเราก็บวกกันเลยนะคะ มันก็จะเป็นจำนวนเงิน 193,000 บาท ถามว่า 2 ข้างนี้เท่ากันไหมมันไม่เท่ากัน ดังนั้นเอา 2 ข้างนี้ทำอะไรกัน ลบกันนะคะ ลบกันมันก็จะเกิดจำนวนเงินฝั่งที่น้อยกว่าจำนวนเงินที่เราได้ผลต่างเนี่ยฝั่งที่น้อยกว่านั่นเองนะคะแต่พอเราได้จำนวนเงินฝั่งที่น้อยกว่า ลองเอาสองฝั่งเนี้ยที่มันมีผลต่างเนี่ยที่มีผลต่างทั้งคู่เนี่ยบวกกันเนี่ยมันก็จะได้จำนวนเงินเท่ากันทั้งสองข้างนะคะมันก็จะได้จำนวนเงินเท่ากันทั้งสองข้างนั่นเองนะ เราจะรู้ได้ไงในกรณีที่ว่าเป็นกำไรสุทธิหรือว่ากำไรขาดทุน นะ ในกรณีที่จะเป็นกำไรสุทธิหรือกำไรขาดทุนเนี่ยเราจะรู้ได้ไงถ้ามันห่างกัน เอาง่ายๆถ้ามันอยู่ ฝั่งด้านเดบิต ถ้ามันอยู่ฝั่งด้านเดบิตเนี่ยที่เป็นสีเขียวๆเนี่ย นะ ที่เป็นสีเขียวๆนะคะ เนี่ยสีเขียวๆเนี่ยวงกลมเขียวๆเนี่ยถ้างบกำไรขาดทุนอยู่ฝั่งทางด้านเดบิตแล้วก็งบแสดงฐานะการเงินที่เป็นสีเขียวๆอยู่ฝั่งทางด้านเครดิตเนี่ยมันจะเป็นกำไรขาดจะเป็นกำไรสุทธินะคะจะเป็นกำไรสุทธิแต่ถ้า มันอยู่สองช่องนี้ที่เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินระบายน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยสองช่องเนี้ยถ้าจะกำไรขาดทุนอยู่เครดิตแล้วก็งบแสดงฐานะการเงินอยู่เดบิตเนี่ยมันจะเป็น ขาดทุน สุทธินะคะมันจะเป็นขาดทุนสุทธินะคะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของงบกระดาษทำการว่าเราจะรู้เลยว่าเราได้กำไรหรือขาดทุนนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของ แบบฝึกหัดแล้วก็เรื่องในเรื่องของการทำการที่เราจะรู้ว่าบริษัทเรา มีรายได้เท่าไหร่ มีกำไรหรือว่าขาดทุนนั่นเองนะคะดังนั้นอาจารย์ก็ขอจบ การ เฉลยเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดี